เช้านี้นะครับมาพบกับบรรยากาศสบายๆกับพ่อครัวฝึกหัดบ้านน้องโอโซนกันนะครับ เรามาลองดูกันหน่อยนะครับว่าคลิปแรกจะเป็นอย่างไรกับเมนูต้มจืดลูกชิ้นนะครับ จะไหวกันหรือเปล่านะครับนี่แม่ลูกนะครับ นี่ถ้าคุณแม่นะครับไม่ติดภารกิจในการดูแลน้องโอโซน คงไม่ต้องถึงมือผมแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากนี้นะครับเป็นฝีมือผมทั้งนั้นเลยนะครับ กับพ่อครัวฝึกหัดบ้านน้องโอโซนนั่นเองนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นจนได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากแก๊สหมดนะครับ ทำยังไงดีล่ะครับ โชคดีนะครับที่ผมมีเตาปิกนิกอยู่นะครับ แต่ว่าเตานี้เนี่ยผมเคยใช้ไปแค่ 2 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ขณะใช้ก็กล้าๆกลัวๆนะครับยังไงวันนี้ต้องได้ใช้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นแม่ลูกไม่ได้กินข้าวกันแน่นอนนะครับลุยกันต่อนะครับ สุดท้ายก็เสร็จแล้วนะครับ รอดไปได้นะครับ ดีนะที่มีเตาปิกนิกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาสิครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ปิดก่อนนะครับ หัวแก๊สปิกนิก นี่เป็นไงบ้างครับ โอ้โห น่ากินไหมล่ะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะจัดการเอาไปเสิร์ฟนะครับให้คุณแม่นะครับ เนื่องจากคุณแม่นะครับให้นมลูกนะครับ ดังนั้นอาหารนะครับที่รับประทานก็ต้องมีรสจืดกันหน่อยนะครับ ดังนั้นผมจึงต้องจัดแต่เมนูต้มจืดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมนูอื่นนั้นทานไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนนี้ไปนะครับ ก็เป็นการเก็บความร้อนนะครับ เพราะว่าคุณแม่ชอบทานร้อนๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เราก็จะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ โอ้ เป็นไงบ้างครับ ก็อย่างว่านะครับ พ่อครัวฝึกหัด ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ